คำให้พรคุบาอาจารย์ผาเนนวาดังนี้ยาทานบวชสืบสร้างธงเพศพมมาจันยากรสันทางศึกละนึกไปเจ้าทางให้ให้มิใจใส่มั่นขยันเพียนเฮียน้ำประพฤติรำให้ได้ใจมั่นเที่ยงตรง ถ้าประสงค์เฮียนหู้ทางไฟขันท่าเฮียนบาลีธรรมาเอกโทให้เฮียนหู้ยาให้ปัญญาปู้ทางสมองให้ไหลเลี้ยนสอบบทเฮียนตั้งแต่สามหอดเก้าเอาได้เจ้าไงไดาสอบอันใดก็ให้ได้การคิดไรยามิตก ไตปีดกเฮียนจบคบขันยาคาข้างยามทานวางทางนี้นี่ไปเฮียนทางนาเฮียนวิปัศนาแยกขันหา้าธาตุสีให้ได้สั้นโลกีคุตละเก้าสัน้นให้สมด้ามปาถนาขันมุ่งหวังตั้งนาศึกษาเทศธรรมถึกขอให้ปัญญาลึกระนึกใดให้ใส่แจ้ง ย้มแสดงทํำคืนให้มีคนล่นหลังทางผู้ฟังให้ย่อย่องย้มทานเทศสนาห้าเมื่ออยู่บบได้ลาเพศบรรพชิตขอให้มีหัวคิดเรื่องการขายค่าสีทํานาอยู่กับบ้านเป็นทหารหรือตำรววหรือจะบวชจังซี่ขอให้ได้สมด้ามดังหมาย ขั้นเมื่อตายจากซาดนี้ให้ไปเกิดเมืองสวรรค์ให้ได้เนาวิวมานทองห่มเทวดาเท่าเกิดซาดใดให้มิใจใส่เลื่อมในคลองพุทธบาทซาดข้างหน้าให้เห็นแจ้งแกนพระธรรมพุ่นเทิน องค์พนก่อนเลยเป็นองคื้นขึ้นนักต่อสูงและน้ำถ้วยคุยดับอุปกรนของโอตอนสูงก็ตอออทั้วันทั้รายสปาวอรันกระได้วัดปรือัดสก็ร์าลานาใส่ออกทัญชาออกกัญชาเาชื่อม่าออกกัญษาเอาเปใส่ยู่ิฟารามไปเ ที่เวันมหาพรวารณาคือวันของพรรษาสาคัญหนึตัวพรกวารนาคือม่จ้าประสงค์อยู่รวมกันวันของพรรษาต้องพรวารณาเพราะว่ายไปทุรนไปเหยียยามยกยามยกยามเงไปแต่ึกษาไปทำเียนอะไรต่างๆวันดรกวารณาวันนี้